สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูชีนะอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูชีนะจะมา สอนออนไลน์เด็กๆ เกี่ยวกับ การเรียนรู้อารมณ์ของตัวเองนะคะ วันนี้ครูชีนะมีสี่อารมณ์มาให้เด็กๆเรียนรู้กันนะคะ เราจะเรียนรู้อารมณ์ของตัวเราไปพร้อมๆกับคุณครูชีนะนะคะ พร้อมทั้งทำท่าทางประกอบอารมณ์นั้นด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันแล้วยังคะ อารมณ์ที่หนึ่งนั่นคือ เวลาเรามีความสุข เราก็จะยิ้ม ให้กับตัวเรา และยิ้มให้กับคนอื่นใช่ไหมคะ อ้าวทำท่ายิ้มเลยค่ะ เพราะเรากำลังมีความสุข นี่คืออารมณ์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปอารมณ์ที่สองนั่นก็คือ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขเยอะๆ เช่นคุณพ่อคุณแม่ซื้อของเล่นให้นะคะะคุณพ่อคุณแม่พูดจากับเราดีๆ เพื่อนรักเราพ่อแม่รักเราโอ้ย มีความสุขจังเลย ดีใจสุดๆเลย แล้วก็จะมีเสียงหัวเราะเสียงดังของเรา <laughs> ฉันมีความสุขจังเลย เย้ นี่คืออารมณ์ที่สองนะคะ ต่อไปอารมณ์ที่สามนั่นก็คือ เวลาเราทำอะไรและไม่ได้ดั่งใจ อาจจะไม่ถูกใจเพื่อน ไม่ถูกใจคุณพ่อคุณแม่ อาจจะโดนดุ พอเราโดนดุ เราโดนว่าเราก็มีความรู้สึกเสียใจ นั่นก็คืออารมณ์เสียใจหรือว่าอารมณ์น้อยใจนั่นเองนะคะ ก็จะมีอาการแบบร้องไห้ประมาณนี้นะคะ อารมณ์ที่สามผ่านไปแล้ว ต่อไปเป็นอารมณ์ที่สี่นั่นก็คืออารมณ์โกรธนั่นเอง เวลาเรามีความรู้สึกว่าเราไม่พอใจ กับใครสักคนหนึ่งไม่พอใจคุณพ่อคุณแม่ไม่พอใจเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวเราหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ดั่งใจเรา เราก็จะมีความรู้สึกว่าโกรธ ฉันโกรธนะ เราก็จะมีอารมณ์โกรธขึ้นมา เมื่อไหร่ที่เราโกรธนะคะ เราก็จะถอนหายใจแบบ แรงๆ แสดงว่านั่นคือเรากำลังดึงสติดึงอารมณ์กลับมาสัมผัสรู้กับความโกรธของเรานะคะ เห็นไหมคะ นี่คือสี่อารมณ์ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ คราวนี้คุณครูจะมาเจาะลึกแต่ละอารมณ์กันเลย อารมณ์ที่หนึ่งที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ อารมณ์มีความสุขดีใจเบาๆ เราก็จะยิ้มให้กับตัวเอง เรามีความสุขใช่ไหมคะ เรายิ้มแน่นอนนะคะ สารดีๆ มันก็จะหลั่งออกมาในร่างกายของเรา ทำให้ร่างกายของเราสดชื่นนั่นเอ ง ต่อไปเวลาเราดีใจเยอะๆ เราหัวเราะเสียงดัง มันก็จะมีสารดีๆออกมาอีกหลั่งออกมาในร่างกายของเราทำให้เราโคตรมีความสุข สารและสารในร่างกายมันก็จะหลั่งออกมาทำให้เซลล์ของเราเนี่ยแข็งแรงสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายและจิตใจของเรา พร้อมที่จะต่อสู้กับทุกเชื้อโรคได้อย่างเข้มแข็ง นี่คือการสร้างภูมิต้านทานจิตใจของเรานะคะ ส่วนสองอารมณ์หลังนะคะ อารมณ์โกรธและอารมณ์เสียใจน้อยใจเป็นอารมณ์เชิงลบ ที่เราควรจะรู้เท่าทันและหลีกให้ห่างนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราโกรธ เมื่อไหร่ที่เราเสียใจน้อยใจร้องไห้ ร่างกายก็จะหลั่งสารที่ไม่ดีออกมาทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่มีพลังหมดพลังไม่อยากทำอะไรนะคะ และเราก็จะรู้สึกแย่ เพราะว่ามันจะเป็นสารที่ไม่ดีหลั่งออกมาในร่างกาย และเซลล์ของเราก็ไม่ชอบสารเหล่านี้ค่ะ เมื่อเด็กๆรู้อย่างนี้แล้ว เรามาดูแลและจัดการของอารมณ์ของเราให้มีอารมณ์อยู่ในแดนบวก ตลอดเวลา เย่ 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 เมื่อไหร่ที่เรามีอารมณ์ลบออกมา ให้เราเอาสติกลับมารู้เท่าทัน และปรับอารมณ์นั้นทันที เช่น เปิดเพลงสนุกสนุกฟังให้เรารู้สึกมีความสุข และพิจารณาว่าสิ่งที่เราทุกข์ อยู่นั้น มันไม่ได้มีอยู่จริง มันเป็นแค่ภาพลวงตาแค่นั้นเองนะคะ ให้เรากลับมามีความสุขและคิดในเชิงบวกให้เร็วที่สุด แล้วเราก็จะมีความสุขมีพลังที่จะต่อสู้กับทุกเชื้อโรคได้อย่างแข็งแรงและเข้มแข็ง เจอกันใหม่คลิปหน้า ไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ มีอารมณ์ดี มีอารมณ์บวกและมีความสุขกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ